เอาละครับวันนี้ถือว่าสําคัญมากๆนะครับหลายคนถามผมมาเยอะมากว่าเอ๊กกัญชัยเป็นกรดไหลย้อนหายได้ยังไงปรึกษาผมมาเยอะมากผมเองก็มีกูรูเป็นตัวช่วยผมเหมือนกันผมก็ปรึกษาเ็เหมือนกันนะฮะวันนี้มาฟังพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับกับกูรูคนนี้ฮะคุณเอ็กครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับคุณเอ็กนี่ก็ถือเป็นคนที่ให้ความรู้ผมเหมือนกันเรื่ององกรดไหลย้อนผมถามอย่างนี้ก่อนกรดไหลย้อน มันเกิดขึ้นได้ยังไงเอาสั้นๆง่ายๆสั้นๆเลยนะครับเกิดจาก2เรื่องครับพี่หนุ่มครับเรื่องแรกคือพฤติกรรมการกินอาหารกินจกุกกินจีกินไม่ตรงเวลากินอาหารย่อยยากดีแล้วที่สําคัญนะอาหารที่เรากินทุกวันเนี้ยเป็นเน้นไปเป็นอาหารแปรรูปซึ่งกะเพราต้องทํางานหนักย่อยยากครับอันที่2ครับคืบอค,ความเครียดครับพี่หนุ่มความเครียดสะสมจากการทํางานพักผ่อนน้อยแล้วเดี๋ยวนี้คนเครียดทั้งวันนะครับเครียดปุ๊บมันจะลงเพาะพี่หนุ่มเคยได้ยินคำนี้ไหมเครียดลงเพราะปุ๊บมันจะไปกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยท แกส๊สตรงนี้มันเกิดจากกระเพาะของเราเนี่ยมันอ่อนแอลงครับต้นเหตุของการเกิดลมครับพี่หนุ่มมันไม่ได้เปนแก๊สอย่างเดียวมันเอาเป็นเอาน้ำย่อยและกดแก่ขึ้นมาด้วยครับกดแก่ขึ้นมาปุ๊บมันก็ร้อนแสบไปถึงถูอ,งอย่างผมเองเนี่ยเป็นในงงในเหงือกนี่กัดหมดเลยถูกต้องเลยครับพี่หนุ่มต้องนอนอย่างนี้ผมอะ่ะทีนี้จะทํายังไงวิธีการที่จะช่วยเหลือดูแลตัวเองยังไงทำยังไงครับวันนี้ผมขออนุญาตสรุป4ี่ข้อสั้นๆเลยพี่หนุ่มครับที่แบบจะทําให้คนที่เป็นโรคกระเหร่งเนี่ยดีขึ้นครับ นะฮะทำให้กระเพาะของเราเนี่ยแข็งแรงโดยที่กระตุ้นทําให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยกลับมาแข็งแรงกลับมาดีด้วยแล้วก็สมุนไพรของของไทยนะครับดีหลายตัวเลยครับผมยกตัวอย่างอาทิเช่นขิงเอยนะครับโสมเอยนะครับรวมถึงยังมีกระเจี๊ยบเขียวมีกล้วยดิบนะครับมีใบบัวบกน้ําผึ้งสิ่งต่างเราเนี้ยมันจะทําให้กระเพาะของเรากลับมาแข็งแรงได้ค,1 1> ครับนหนึ่ง <1. S 1> เลยครับข้อที่2ครับก็คือระบบ ลำไส้แปรปรวนหรือพูดง่ายครับร้อยทั้งร้อยคนกลุ่มนี้ครับน่าจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกถ่ายไม่สุดครับพี่หนุ่มลมเกิดครับมันเน่าอยู่ในท้องถูกต้องครับข้อที่3ครับก็คือลมครับพี่หนุ่มปัญหาของคนเดีย้อนคือลมที่สะสมมานานครับต้องระบายออกไปสมุนไพรไทยหลายตัวที่ดีมากที่ผมรีวิวมาทั้งหมดเลยคะตัวเปปเปอร์มินกับสเปรมินดีมากครับข้อที่4ข้อสุดท้ายเลยครับความเครียดที่สะสมมานานครับคนกลุ่มนี้เครียดมากครับแล้วกล้ามเนื้อมันจะหดเกร็งอย่างนี้ครับพี่หนุ่มตัวงอหดเกร มันต้องคลายตัวทํากิจกรรมเช่นออกกําลังกายนวดทําสปาฝึกสมาธิแล้วก็สมุนไพรที่ช่วยได้ดีนะครับคือเป,ป,ปรปมินกับสเปรมินตัวนี้ก็จะคลายกล้ามเนื้อดีครับบอกว่าพี่โรคก,กดไหลย้อนที่จะบอกว่ามีเคล็ดลับอะไรยังไงคือต้องบอกงี้คือกดไหลย้อนเนี่ยจะบอกให้เลยว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันเกิดขึ้นจากอะไรรูนะ้ไหมมันเกิดขึ้นมาจากเป็นโรคกระเพาะก่อนคือไม่ใช่กระเพาะรักเธอหรือไม่ใช่นะไม่ใช่กระเพาะรักเธอหรือไม่ใช่นะ <c oughs> คือเป็นโรคกระเพาะจริงๆนี่แหละ คือไอ้โรคกระเพาะเนี่ยมันคือเกิดต้นเหตุจาคือกินอาหารไม่ตรงเวลากินอาหารรสจัดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยน,นะแล้วก็หลังจากนั้นมันจะพัฒนานะที่สําคัญที่สุดไอ้พวกที่แบบกินแล้วนอนอย่างพี่เนี่ยเป็นเมื่อก่อนเล่นแคมฟออ็อกไงเออเมื่อก่อนสมัยก่อนเล่นแคมฟ็อกดูห้องดูห้องนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยดูห้องดูธรรมดาห้องแหมมึงก็ถาม <laughs> ไม่ต้องถามก็ไลไอ้เร,เรื่องแบบนี้ไม่ต้องถามก็ได้หิวก็กิกนตีสองตีสามกินเสร็จก็นอน คราวนี้แม่งก็โอ้โหร้อนเนี่ยแสบขึ้นมาโอ้โหต้องทรมานมันจะร้อนหน้าอกพี่เนี่ยเป็นหนักถึงขั้นที่ว่าเวลานอนเนี่ยต้องหนุนเตียงนอนขึ้นมาอย่างเงี้ยคือนอนตรงๆอย่างนี้ไม่ได้ต้องนอนอย่างเงี้ยตัวตรงอย่างเงี้ยดูดีแม่งเหมือน,มนนอนมนุษย์อวกาศอะเหมือน,นนอนอยู่ในยานอะโคตรทรมานเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามเนี่ยก็ไปหาหมอกักษาน,นู่นนี่นั่นหมอก็ให้ยามากินแต่ทีเนี้ยในมุมของการรักษาทางหมอก็รักษาไปแต่อีกอันหนึ่งก็คือได้ตัวเสริมมาตัวหนึ่ เดี๋ยวให้ดูนิวขอขอขอหน่อยมีสามตัวนี้นี่โคกไปสามกล่องเลยไม่จริงๆคือ,ค,อคือตอนเช้ากินตัวนี้ U R D คือตัวนี้มันทําจากไข่ขาวเออเป็นผงโปรตีนจากไข่ขาวแล้วก็มีกล้วยผงกล้วยน้ําว้าคือถามว่ากินตัวนี้ก่อนทําไมเพราะว่าปืนเช้าก็มากินก่อนเลยนะขยับขยับขยับใส่กระป๋องเชคขยับขยับหรือว่าจงจงจงเนี้ยให้มันละเอียด มันทาจากไข่ขาวแล้วมันก็มีของกล้วยน้ําว้าไอตัวนี้มันทําให้มันจะมีเมือกเนี่ยในท้องแลในกระเพาะเราเนี่ยมันก็จะเป็นเมือกเนี่ยมาเคลือบกระเพาะเอาไว้แต่อันนี้พอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไปช่วยช่วยทําให้กระเพาะเรามันแข็งแรงแล้วมันก็คือจะหลั่งเมือกทั้งวันเอ่อในการที่มาโปเทคไม่ให้กระเพาะเราแสบเจ็บคือกระเพาะเนี่ยเวลาที่มันแสบเนี่ยมันติดมันก็เจ็บแล้วอะไอประเด็นต่อมาที่โคตรทรมานเลยก็คือแม่งเลอะไม่ออกเลอะไม่ออกปุ๊บมันก็จะแบบโอ้โหแบบ จะอ้วกจะอึดอาจจะแน่นท้องจะบวมๆแบบแล้วพอมัจะเลิญมันจะขึ้นมาติดอย่างเงี้ยติดอย่างเงี้ยแล้วมอนมีอะไรติดอยู่ที่กอนี่ตัวนี้ G.R.D อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นเม็ดๆอย่างนงี้นี่แล้วอันนี้โคตรดีเลยพอกินเข้าไปนะนั่งตดแล้วก็เลิศแล้วสำคัญเนี่ยเลิศเนี่ยนะเป็นเป็นกลิ่นมิ้นท์อ่ะมันจะช่วยทําให้แบบเราไม่อึดอัดท้องเอออันนี้ดีอันนี้อันนี้คือ เย็นกินอีกเม็ดหนึ่งนี่เก็บไว้ก่อนส่วนไอ้ตัวนี้ไอ้นี่ก็สําคัญไอ้ตัวนี้คือ P R D นี่อะเห็นไหมเนี่ยอ่าไอ้ P R D เนี่ยกินสองซองนะจําไว้นะธรรมดาดนีนี้เขาเขียนให้กินซองเดียวละลายผลิตภัณฑ์หนึ่งซองนะในน้ำหนึ่งร้อยมิลนีน่ยนะแล้วก็กินเนี่ยอันนี้คือก่อนนอนเนี่ยนะแต่ผมบอกเลยผมไม่กินซองเดียวกินสองซองเชื่อผมใส่สองซองใส่น้ําแล้วก็ขยับขยับขยับ กลิ่นมันจะเหมือนมะนาวอ่ะในนี้เนี่ยนะมีจุลินทรีย์อยู่นะ1 2 4 0 0ล้านตัว <Wow. S 1> คโคตรเยอะแล้วผมกินเนี่ยสองซอ,องคูณ2เข้าไปนะไอ้จุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ดีนะไม่ใช่ไม่ใช่จุลินทรีย์เลวเดี๋ยวดีก็จุลินทรีย์จะกลัวจะตกใจไม่ต้องตกใจเป็นจุลินทรีย์ชั้นดีชั้นเลิศคนที่ถ่ายไม่สุดคือพูดง่ายขี้ไม่สุดเนี่ขี้แล้วอเหมือนม,มีอะไรอยู่ในท้องกินตัวนี้รับรองได้เลยว่ากินไปเรื่อยๆนะสักอาทิตย์นึง เดี๋ยวเห็นผลคุณขี่สบายขี้คล่องขี่สุดขี่สวยเป็นลำสวยงามลอยน้ําไม่มีจมดิ่งนี่กินอันนี้นี่จริงนี่รื่จริงอันนี้กินเองจริงๆยอมรับว่ากินเองนะแต่พอดีเขารู้ว่าผมกินไนงะเขารู้ผมสั่งเขาเลยติดต่อมาบอกคุณหนุ่มในะี่ยคุณหนุ่มกินแล้วเนี่ยขอซื้อในวันจันรชัยเดีอยได้ไหมอย่างที่บอกไปไงว่าได้ตอนนี้ราคาถูกอยู่ก็ขายไง ก็ขายคือได้ตังค์ด้วยแล้วก็กินเขาก็ส่งมาให้กินอีกต่างหากด้วยอันนี้คือสบายเป็นช่วงของฉันก็เลยก็เลยยืนยันว่าไม่ใช่มาแบบโอ้ยไอ้หนุ่มเอาอีกแล้วมาขายให้กูดูมาหลอกกูหรือเปล่านู่นนี่นั่นบอกไว้เลยนะว่ายอมรับอันเนี้เขาซื้อเป็นสปอนเซอร์แต่กินจริงๆไงกินจริงๆถึงกล้าที่จะขายกล้าที่จะพูดให้ไม่งั้นไม่กล้าหรอกเดี๋ยวโดนด่าเออนั่นแหละที่มีให้ผมเป็นซื้อเอง ว่าขออย่าขอจะใช้คําว่าขอเพราะว่าบางทีก็อยากจะอยากจะหายจากโลกเนี่ยไม่ใช่ไปขอเขาแล้วหายก็ต้องลงทุนตั้งนิดมันก็ไม่ได้แพงอะไรคือถ้าอยากรู้ก็คือเข้าไปใน Google หรือว่า e c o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  k นะไปเซิร์ชคำว่าเนี่ยฮาชิเนี่ยนะ s a s h a s h i ฮาชินะฮาชิ p r d ฮาชิ u r d หรือว่าฮาชิ g r d นี่ GRD อันนี้เป็นที่ผมชอบกินเซิร์ชให้ดูก็ได้นี่เห็นไหมขึ้นมาอย่างนี้เลยฮาชิ ashi, นี่เท่านั้นเองไม่ใหนเรื่องยากแล้วก็ไปซื้อตามตัวแทนสั่งเงาอันนี้ถือว่าเวิร์กนะส่วนราคาก็แล้วแต่เขาจะจัดโปรโมชั่นไม่รู้ยังไงแต่อันนี้ตอนแรกเสียตังค์แต่วันนี้พอเขามาเป็นสปอนเซอร์ในรายการเนี่ยมาซื้อเทปนี้ได้กินฟรีแฮปปี้ Happy, ตรงนี้แหละคือตอนนี้ผมมาดีขึ้นแล้ว หายแล้วแต่ว่าคือกินแบบเอาไว้แบบป้องกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าโอ้กูไม่เป็นกูไม่กินไม่ใช่นะคือกินเอาไว้คือกระเพาะเนี่ยอย่างตัวนี้อย่างที่บอกไปไนงะคือ,อทําให้กระเพาะมันแข็งแรงมีเมือกมาเคลือกบกระเพาะนะเรากินอะไรเข้าไปมันก็กระเพาะเราทนทานหน่อยกระเพาะเราเนาะส่วนตัวนี้มันก็จะขับลมถึงคุณไม่ได้เป็นอะไรคุณก็กินได้ให้มันแบบให้มันโตดให้มันเลอให้มันแล้วมันกลิ่นมันหอมส่วนตัวนี้ไอ้ตัวนี้แนะนํามากๆกินสองซองก่อนนอน เพราะเพราะเอ <c oughs> อพี <c oughs> อ่เพราะตอนนี่พี่ขาย <c oughs> ก็เยอะมากเอามามโอเคนั่นแหละตามนั้น